Good afternoon <laughs> ก็คือ เดี๋ยววันนี้นะจะมา แกะรีวิว Book Shadow Version 2
สู้นะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อ volume 1ดีไหมแต่ว่าเท่าที่ไปดูมาเหมือนชอบ เวอร์นี้มากกว่า นี่นะคะซื้อที่เอเชียบุ๊ก841 บาท เริ่มเลย สำหรับเนี้ยจริงๆคือดูเลยตั้งแต่แบบเข้าวงการแรกๆแหละแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อจนไปนั่งอยู่ในเอเชียบุ๊กแล้วก็เห็นก็เลยสอยมา ขออย่าลดเสียงทีวีหนึ่ง แรงมากลดเสียงไม่ได้รีโมทหายไปไหนไม่รู้ไม่ลดก็ได้ <laughs> ใส่มือโอเคไหมเนี่ย เออมันต้องเข้าฝั่งนี้งงงงไปหมด ฝั่งนี้โอเคกันเนาะ ไม่เปล่าไม่รู้ ใครมาเปิดกระจกไว้เนี่ย ช่างมันเถอะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่เหมือนประจำเดือนจะมา
อันนี้ซื้อที่คิโนะไม่ใช่เอเชียบุ๊กนะคะ <laughs> แต่ว่าเมื่อวานนี้เจอเวอร์ชัน1ที่เอเชียบุ๊กด้วย จริงๆเวอร์ชัน1ที่คิโนะก็มีตอนนั้นไปคิโนะเซ็นโบ ชอบเวลาแบบไปเดินดูแล้วเห็นไพ่ที่แบบเข้ามาตั้งแต่ปีแบบอุ๊ย2021 2022อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่สิ2019 2018 2021มันดูแบบรออยู่เพื่อถึงเรา นี่นะคะน้อง Look at Shadow เขาจะมีที่ให้ดึงตรงกลางเหมือนเมื่อกี้นะคะ เก็บค่ะกรรไกร นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ ข้างหลังเป็นแบบนี้ถ้าใครเล่น Pick a Card ใน YouTube บ่อยๆก็จะจำได้ ดูดิอันนี้คือ guidebook นะคะไม่เคยอ่าน guidebook ของแบบสำหรับที่เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือไป certificate ไป something นี่คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า มา ตามโฆษณาเลยค่ะใช้ทำงานใช้ตามใจ ขอโทษที่เป็นตัวเองในขนาดนี้นะคะ เหมือนแบบล่าสุดเป็นตัวของตัวเองตัวเรารู้สึกว่าแบบคือแค่ปกติคือตอนเนี้ยที่เรา drop ลงเราก็ไม่น่ารักแล้วอะคือเรารู้สึกแบบไม่อยากให้คนอื่นแบบเกลียดเราไปมากกว่านั้นอะแต่มันทำไม่ได้จริงๆซึ่งตอนนี้คือเป็นแบบ reflex ที่แบบคูณสองอะถ้าใครได้ดู หนังในโรงก็จะเห็นนะคะว่าจะมีเรื่องตุ๊กตาเมเกนเมแกนไดซิงติงที่เป็นแบบดูแลเจ้านายซึ่งแพรรู้สึกว่าแบบแพรเป็นเหมือนตุ๊กตาตัวนั้นที่ตอนเนี้ยคือไอดูแลตัวเองแบบนั้น <laughs> แบบเป็นการ protect ตัวเองอย่างหนึ่งแล้วมันดุขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะตอนแรกก็กลัวพอแบบคิดไปคิดมาเฮ้ยนั่นมันตัวฉัน เออแบบประมาณว่า ใครไม่คุยก็ไม่คุยใครหน้าตึงใส่ก็หน้าตึงตึงแรงกว่าด้วย <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเราแม่งดูเป็นคนหยาบคายอ่ะแต่จริงๆก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> เย้ ไพ่น่ารักเนาะนี่ขนาดดูไกลๆยังเห็นไม่ชัดนะเนี่ย ขอโทษที่ฟลิปไว้นะคะ ชอบเนื้อกระดาษอะมันเป็น feel แบบ ไม่ลื่นมากไม่ด้านมากแต่ว่าก็ถือว่าลื่นอยู่ ขอสัมภาษณ์พี่ไพ่กันหน่อยนะคะ ขอถามพี่ไพ่หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาอยู่กับน้องไพ่อุ้ยมีความสุขเนาะไม่ว่าเราจะเจอเรื่องแย่หาเหวมาขนาดไหนพอเรามาอยู่กับไพ่เราก็นั่งยิ้มเหมือนคนบ้า ขอคุยกับพี่ไพ่หน่อยนะคะ พี่ไพ่รู้สึกยังไงคะที่ได้มาอยู่กับน้องแพรอุ้ยออกมาสองใบ เบอร์8 Chalice อ๋อ8 Chalice Chalice คือไม้ปะ หรือเหรียญอ๋อ7ถ้วย Chalice คือถ้วย7ถ้วยกับ8ถ้วย แต่หน้าเนี้ยดูแบบ ถ้าเลือกได้ก็เหมือนไม่อยากมา แบบ ทำไมฉันต้องมาปวดหัวกับเธอแบบนี้หรือเปล่าทำไมไพ่มันดูตีความอย่างนั้นเหมือนจะตีความง่ายนะแต่พอออกมาจริงมันดูไม่ง่าย โอ้โห ก็ขอถามพี่ไพ่หน่อยค่ะอยากให้พี่ไพ่อะค่ะ ชูความเป็นตัวเอง The Hierophant เป็น feel คุณครูให้คำแนะนำศาสตราจารย์ professor ที่คอยแบบไกด์ชีวิตเราหรือเป็นคนขายของที่แบบคอยแนะนำเราว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรตัวเอง พี่ไพ่คิดว่าน้องแพรเป็นคนแบบไหนคะเป็นคนนิสัยยังไงขอแบบ ภาพลักษณ์ The Tower เป็นคนที่เหมือนแตกอะไรง่ายอะ ที่แบบ พร้อมจะเปลี่ยนไปเลยแหลกสลาย ใดๆ something ที่แบบ เพลง <laughs> ความรู้สึกแค่จากเราให้ไปกินเลยนะแล้วพี่ไพ่อะค่ะเป็นคนนิสัยยังไงล่ะคะเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยภาพรวมของพี่ไพ่อะค่ะแบบโดยรวมยังไงดี แบบนี้ Pentacle Three Pentacle นะคะสามเหรียญชอบวางแผนชอบ เขาเรียกว่าอะไรอะวางแผนวาดแผนผังแบบ ดูแบบมีความดีไซน์ อะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ ที่ไพ่ก็ถ้าอยู่ด้วยกันมาสักแบบนึงก็จะรู้แล้วว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อยากจะบอกอะไรเก้าเหรียญ ก็เหมือนเธอก็เป็นคนที่ชีวิตเจอแล้วรายล้อมไปด้วยเงินที่ซื้อไป ว่ามันแบบมีอะไรจะไกด์ในชีวิตน้องแพรไหมคะที่แบบอยากจะแนะนำ Seven of Pentacles รอออกดอกออกผลนะคะรออะไรอ่ะรออะไรเหรอ เราจะได้อะไรเหรอ <laughs> เฮ้ยขอถามวันนี้สถานการณ์ของเมื่อวานนี้ที่แพรออกจากกลุ่มไลน์บ้านแล้วแพรก็ลบไลน์ทิ้งไปเลยภาพรวมเป็นยังไงของที่บ้าน Six of Wands เหมือนจะชนะแต่ก็ดูยังมีอุปสรรคอยู่เหมือนแบบเขาเข้าไม่ถึงเราเขาไม่เก็ตเรา เขาพยายามอยู่หรอแล้วน้องๆรู้สึกไงบ้างที่แพรส่งข้อความไปแบบนั้น Nine of Swords ปวดหัวปวดหัวมาก แล้วเขา เกลียดเราไหมอะ เขาไม่เกลียดเรา น้องๆรู้สึกยังไงกับแพรที่แพรแบบบอกเรื่องนั้นไป รู้สึกว่าแพรเป็นคนหาเงินเก่ง พี่แพรก็รักน้องๆนะคะ I love you เมื่อกี้ที่ถามไพ่รู้สึกว่าไพ่ตอบตรงนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ถามแบบ วิธีแก้ไข ซึ่ง ลองดูเพิ่มถามเพิ่มแบบหนึ่ง <laughs> ทำไมช่วงนี้น้องแพรเป็นแบบนี้ Eight of Swords ควรแก้ไขยังไง มีความรักหากันไหม ก็โอเคนะตอบตรงตอบดี feel แบบ ตอบดีอะชอบชอบมากๆชอบแบบ ชอบเลยเป็น feel แบบ หน้าไพ่หน้าค้นหาแบบมีความลึกลับซึ่ง ดีอะดี very good ไปตำนะคะถ้าใครยังไม่ซื้อ